หยิบงาน คลาสสิกคลาสสิก
ไม่ซื้อประจานเลยใช่
จอดที่มันเดินผ่านประตูให้
ถ้าพี่เก่งไม่ซื้อทองให้เดี๋ยวประจานนะคะ ฝากไว้ให้คิด พูดอะไรนะคะ คิดก่อนพูดนะคะ คุณเก่งลายพราง คุณปัญญา
มันเป็นยาก ตรงไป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 
คุณปัญญา
ข้างหน้าเหรอ
เออ
พูดอะไรคิดก่อนนะคะ คุณปัญญา ชอบผู้หญิงแบบนี้ว่าแล้วทำไมพี่เก่งชอบไม่ต้องมาแอปจะชอบในความบ้องบ้องอะนะ
เออนี่แหละไฟนี้แหละ
กำลังมัน อิจฉาจัง อิจฉาเก่งจังครับ มีแฟนน่ารัก ทักแชทมาเลยนะคะ คิวต่อไปเชิญได้เลย กล้องสดสวยน่ารักมาก
อันนี้จอดไม่ได้
คนสวยได้แรงออกขาด ลงหลักพี่จอยทุกวันขอบคุณค่ะ
ก็บอกว่าให้เข้าไปเมื่อกี้ไม่เข้าไปอ่ะ
เมื่อกี้มัน
เจนไปไหนพี่มาซื้อของ
ได้เข้าได้มันจอดรถ
แต่งวันไหน
เดี๋ยว เอาไปเลยย้อนสอนมานี่เลยก็ได้ไปโค้งไปแป๊บเดียว
เดี๋ยวแจ้งนะคะ
รอรถจังหวะโล่งๆก่อน
พบกับน้องจอย
เมื่อกี้ถอยหลังเข้าไปนิดเดียวก็ได้จอดได้แล้ว
พบกับน้องจอยดูเก่งมีความสุขหัวเราะตลอด
พี่มันจอดไม่กล้าเข้าไป
แกมีความสุขกับทุกคนนะคะ ครับตอบชัดเจนมาก รอบีบี นะ
ไปเออ โอเค
น้องจอยไปไหน ซื้อของค่ะ หน้าคมสวยมาก น้องจอยน่ารักแรงตายไอ้ฟัง อีฟังว่าหรือ FC พี่เก่ง ห่างกับพี่เก่ง กี่ปีวะ หนู23พี่เก่ง39ผสมผสมกันอะ <laughs> ลิปอะ แล้วแต่อารมณ์แต่ละวัน
สวยงาม
แฟนพี่เก่งคนนี้สวยค่ะ หน้าดุคมมาก สวยจริงๆ
สวยงามตรง
วันนี้ขอบคุณนะคะ
ปิดขวานิดนึง
เขาเป็นคนแชร์ด้วยว่าซื้อทองให้
สวย ซ้ายคืนสวย
งั้นต้องประจานค่ะ FC น้องจอยติดตามตลอด ขอบคุณนะคะ ฉีดปากนี้ฉีด โอ้ บัง บัง อะไรเนี่ย โอ้ย เชิญครับนายท่าน
ใช่ อ๋อครับ อยู่แถวนี้เหรอ
คิดถึงคิดถึงมากมากเลยแป๊บหนึ่งนะ
เรียกบังเลย
เออ ไหนวัว หลอกขึ้น ถือให้หน่อย
คืออะไร
นู่นไง
เราต้องเอามากินบ้างเนี่ย
No
What you know about no is that good What you know about no
โอ้ย เออไปยังไหนไม่รู้นี่ก็ป้ามา อีไปเองก็ไม่ได้ไปไหนเลยอะ
มั่นกันเลยคะพี่ไปแชร์บอกว่า ซื้อปลา ให้ซื้อแหวน กูว่าแล้วทำไมคนดู
เฮ้ย ถ่ายนมให้ดูหน่อยครับอ๋อ inbox มาเลยนะคะเดี๋ยวถ่ายให้ทั้งตัวเลย เดี๋ยวถ่ายทั้งตัวเลยเติ้น
ดูนมล่างก่อนไหม เดี๋ยวได้ถอดนมล่างให้ดูดูไหมลูก ฮะ
อะไรเนี่ย
ดูไหมลูกนมล่างอ่ะ มีอยู่นะ ก็พอได้อยู่ประมาณ350อ่ะ
350เลย
350ลูกอ่ะ350นัดอ่ะ เป็นสาวสองเหรอใช่ครับ
บอกแล้วจะเธอ
<laughs> ใครอ่ะ
ตุ๊ก
อ๋อ ฮัลโหลว่าไง อ๋อโอเคโอเค
ไม่แล้วแกทำอะไรอยู่ อ้าวอะตอมส่งโทรไป
เปล่าก็
อ๋อจะดูนมพี่เก่ง
นะคะลงชื่อหน่อยสแกน QR code
ได้ครับได้ครับ เก่งลงชื่อ ไปไป พ่อโหดโหดเลย สวัสดีครับ หลงรักพี่จอย พี่เก่งตลกดีนะ ไม่ใช่ก็เมื่อกี้ก็จะดูนมดูไหมนะเดี๋ยวถอดเดี๋ยวเปิดเลยเนี่ยจะได้เปิดเสื้อให้ดู
อะไรเนี่ย
<laughs>
อะไรเนี่ย
พี่เก่งมีหมวกนะ ทำปากที่ไหนคะหนูทำปากที่ไหนมา
ฉีดปากมา
อ๋อ
ฉีดปาก
ฉีดไหน
ไอดอลคลินิก
ไอดอลคลินิก
เด้าเด้าอ่ะที่มันเด้าเด้าอ่ะ ที่มันเด้าเด้าอ่ะ
น้องสวยค่ะ แฟชั่นหรือเปล่าใช่ครับ
อะไรหรอ อะไรแฟชั่น
ละห้างอ่ะ
อ๋อ
เขาเรียกแฟชั่น อ๋อ ไอสัตว์กำลังอารมณ์ดีๆ
อะไร
ครับ อ้าว เม้นไงเฮ้ย เดี๋ยวกลับก่อนดีกว่าวะ ดูท่าทางไม่ค่อยดีแล้ว
ทะลึ่ง
เดี๋ยวพี่กลับก่อนนะ วันนี้ดูท่าทางน่าจะเดินไม่ได้แล้ววะ ขอกลับก่อนนะ
ทะลึ่งอะทะลึ่งอะ
สวัสดีค่ะน้องเอ้ย สวัสดีค่ะโอ้โหผมสั้นเลยนะ ขึ้นมาเท่าไหร่นะ ขึ้นเร็วจัง ใช่เหรอ
6,000
หืม
เยส
อะไร
โทรศัพท์ ถือโทรศัพท์ ก็ตั้งได้ ชอบดูน้องจอยพูดใต้
เดี๋ยวดูเอ้ยดูแหวนครึ่งสลึงให้พี่หน่อย
เฮีย
มันจะบุบปะวะ ฮะ ใส่ดีๆนะ
ไปเล่นตรงนู้นเลยไหม
มาซื้อให้แล้วเนี่ย มาซื้อให้แล้วเนี่ย มาซื้อแหวนมั่นครับ ครึ่งสลึง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ พี่เก่งเอาเท่าไหร่
ครึ่งสลึง
โอ๊ย
มีไหม
นี่
มีครึ่งสลึงเท่าไหร่อ่ะ
ไม่น่าใช่ครึ่งสลึงอ่ะ
ครึ่งสลึงเท่าไหร่
ครึ่งร้อย
ฮะ
ต้องครึ่งร้อย เท่าไหร่50
อันนี้เท่าไหร่อ่ะแท่งเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้1 บาท ธรรมดานี่มังกร
อันไหน10 บาท นี่เหรอ
แต่ถ้าด้านหน้าก็10แต่ว่ามันจะมีโปร
อันนั้นกี่สิบอ่ะ
อันไหนแค่นี้
อ๋อ50 บาทอ่ะ
อันนี้20
ไหนดูนี่10 บาทอยู่เท่าไหร่หนู
275,500
275,500อ่ะ
ได้ ก็พอพี่เก่งวางขายก็คือ275,500
ยังไม่พอ มันหนูไปดูแหวนฝั่งนี้ดีกว่าอันนี้คือแหวนอะไรแหวน
แหวน
ที่จะหลุดจำนำเหรอ
อันไหน
อันนี้คือแหวนอะไร
แหวนเพชรเหรอไม่ อันใหม่เป็นช่วงโปรโมชั่นตามราคาป้ายสีแดง
นะ แล้วในเวลาขายอ่ะ
ดูก่อน ขาย 50%
ใช่เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
ขายคืนค่ะ 50% เปลี่ยน 30% ดูก่อนพี่เก่ง
เอ้ย พระสวยครับพี่ขอบคุณครับ
เหรอ ที่เป็นแต่โทรศัพท์ทอง กูก็โง่เนาะ
เอ๊ะ งานคนหลาย พี่เก่งใส่เองเหรอหรือว่า
ไม่ให้แฟน
น้องใส่เหรอ
อืม
ต้องให้น้องเลือกดูก่อนนะว่าชอบแบบไหนถ้าใส่ไม่ได้ก็เดี๋ยวทำไซส์ให้
จอย
อ๋อ
ชอบแบบไหนจ้าคนสวย
รถปะเนี่ย
รถตามป้ายสีแดงเลยพี่เก่งช่วงนี้โปรโมชั่น
ตามป้ายเองเหรอ
ใช่ตามราคาตามป้ายอ่ะชอบอันไหนเดี๋ยวขอราคาให้อ่ะ
ฮะ
ชอบอันไหน ฝั่งนี้ก็มีนะ
แหวนเพชรนี่วงละ3-4 พันมีไหม
พี่เก่งก็
ก็เล่นตรงนู้นไป
มีปะ ไม่มีเหรอ
ตีหน่อยสิ
เอาเป็นเพชรไอ้นี่ก็ได้เพชรซาอุเพชรอะไรอย่างงี้มีปะ
ไม่มีซาอุก็น่าจะแพงกว่านี้นะ
ใช่เหรอ เอาเป็นเพชรอินเดีย
ไม่เอาเป็นเกย์อะ
เกดเก้
พี่จอยเป็นผู้หญิงเหรอคะ ก็เถียงกันเอง
เดี๋ยวเขาไปดิ
ชอบแบบไหนอ่ะ
เออ
อันนั้นเท่าไหร่อ่ะที่หนูหยิบอ่ะ
อันไหน อันนี้เหรอ อันนี้จะอยู่ที่54,900เพราะว่า
ไหนหนูลองใส่ดิหนู
เม็ดกลางมัน51อุ้ยนิ้วเล็กมากเลย
แต่ไม่ได้หรอกอันนี้มันเล็กมากเลย
ลองดูก่อนดิ
ลองดูถ้าใส่ไม่ได้เดี๋ยวพี่ทำไซส์ให้
นี้ปะล่ะ
ติดข้อเหรอ
ใช่
ทำไซส์ได้นะหนูชอบไหมล่ะ ไม่ชอบเดี๋ยวพี่ส่งทำไซส์ให้ ประมาณไหน
อันนี้ไซส์ไหนเนี่ย56 57
หนู ไม่เอาที่มันใส่ได้ไม่นานเอาแบบว่าไม่
ไม่ต้องทำไซส์
ต้องไปทำใช่ ดูวงนี้หน่อย
อันนี้51อันนี้เหรอ ตอนนี้อยู่52
อ่ะเดี๋ยวลองใส่ดู
ใส่อยู่ประมาณ52
ได้ไหมหนู
อันนี้นะ
ได้หรือว่าหลวมไหมหรือว่า
อันนี้52พอดี
นะพอดีไหม
ได้นะ
52
ไซส์อยู่ประมาณ52ชอบแบบเป็นหัวชูเลยหรือว่าแบบมีบะข้างนิดนึง
อันนี้ก็สวยอะสองอันอะข้างล่างอะ
อันไหนอันนี้เหรอ
อืมแถวนั้นแหละ
แต่อันนี้53
อันนั้นน่าจะหลวม
ชอบประมาณไหน
ใช่ครับใช่ครับรวยพันล้านครับ เขาถามว่าพระอะไร
อ๋อนึกว่า เขาถามว่าพี่รวยเนี่ย
<laughs>
อันนี้ไม่ได้อันนี้ก็สวย
เออสวยอันนี้
อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้อยู่น่าจะ50,000
50,000 กว่า
20,000
เนาะ
26,900มั้ง เฮ้ย <laughs> ลืมศูนย์เฮ้ยนี่
269,000
แล้วบอก50,000 กว่า 50,000 กว่าจะได้ซื้อ
ไม่เนี่ยเดี๋ยวดิหนูเห็นเลขศูนย์สองตัว
260,000ไม่ใช่เหรอ
260,000
เอ
เท่าไหร่นี่แหละเพราะเม็ดกลางมันเม็ดใหญ่
อ
เออ
อุ้ยขอโทษค่ะลูก
อุ้ย
เม็ดกลางมันอยู่
อย่านะ <laughs> อย่าหลง
1 กะรัตอะพี่เก่งแล้วบ่าข้างมันจะอยู่ที่32
อย่านะ
เม็ด31 ตังค์
อย่านะ
มีอันไหนไหม
นั่นไงอันนั้นใส่ไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
อันไหนจ๊ะอันนี้เหรอ
ไหน
นี่นั่นไงข้าง
นี่
อันนี้ถัดมาอีกอันหนึ่งค่ะ
ได้50อันนี้อยู่78,900
จะได้ไหม
บอกใส่ได้แต่ก็เอาวงนี้ใช่ไหม
เหมือนกันเปล่าตกลงไง
ไม่รู้
อันนี้เหรอ
ค่ะ
หนู
ค่ะ
พี่ดูนี้หน่อยดิอันนี้สวยมากเลย นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อันนี้ 53 นะน้องจอย
อ๋อ
หลวมไป
ไหนแต่
หนูเอ้ยหยิบอันนี้ให้พี่ดูหน่อย
นิดนึงค่ะ
เนี่ยพี่มีเพชรสามอันน่ะนั่นเนี่ยเออ อันนี้สวยหนูลองใส่ดิ
ใส่ได้
ได้ไหมเอาวงนี้นะ
เออสวยดี
สวย ได้ไหม เออ ชอบอย่างเงี้ย นะ
สวย
เอานี้ก็ได้ เท่าไหร่
700,000
700,000แล้ว <laughs> คิดตังค์เลยไหม
เขาจะได้แบบไปแชร์กันไง 700,000น่ะ
เออ
จบแบบ
<laughs>
จุกๆ
เดี๋ยวก็ไปลงข่าวกันอีก
อืม ลดได้เท่าไหร่คิดตังค์พี่หน่อยแค่นี้นะครับบ๊ายบายไปแล้ว